สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับช่อง Tang Khao ผมจะมาพูดถึงหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเหมิงสัตว์วิญญาณล้านปีในช่วงภาค 2 นะครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยเนาะ ชื่อเทียนเหมิงหรือหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเหมิง อายุจริงไม่ทราบ อายุการฝึกฝน 1 ล้านบวก เป็นวงแหวนอัจฉริยะวงแรกของทวีปโต้หลัวเนาะ ก็คือเทียนเหมิงตั้งชื่อให้กับวงแหวนวิญญาณของตัวเองนะครับ สถานะปัจจุบันเป็นเทพนะครับ สืบทอดอารมณ์แห่งความรัก 1/7 ของเทพแห่งอารมณ์เนาะ พลังในการต่อสู้เทียบเท่าเทพขั้น 3 ในแดนเทพโต้หลัว คนรักปิงปิงหรือราชินีแมงป่องหยกน้ำแข็ง น้องชายฮั่วอี้ห่าว เขาบอกว่าหนอนไหมน้ำแข็งมีคุณสมบัติคู่คือคุณสมบัติทางจิตวิญญาณและคุณสมบัติธาตุน้ำแข็งขั้นสูง อย่างไรก็ตามความเร็วของพวกมันช้ามาก ดังนั้นความแข็งแกร่งในการต่อสู้ของพวกมันจึงลดลงอย่างมาก พวกมันจึงเป็นสัตว์วิญญาณธรรมดา และแทบจะไม่มีตัวไหนเลยที่จะฝึกฝนถึงระดับหมื่นปี ในด้านการต่อสู้หนอนไหมน้ำแข็งนั้นอ่อนแอมาก แต่ถ้าเทียบด้านการช่วยเหลือหรือการก่อกวนคู่ต่อสู้ มันจัดอยู่ในอันดับต้นๆในเหล่าสัตว์วิญญาณสายพลังจิต ความสามารถที่เด่นที่สุดคือสร้างภาพลวงตาเพื่อขู่คู่ต่อสู้ คู่ต่อสู้จะไม่กลัวหนอนไหมน้ำแข็ง แต่มันสามารถสร้างภาพลวงตาสัตว์วิญญาณที่แข็งแกร่งมากๆเพื่อขับไล่คู่ต่อสู้ได้ ด้วยคุณสมบัติคู่พลังจิตและน้ำแข็ง เมื่อเขาบูชายัญให้ฮั่วอี้ห่าว เขาจึงสามารถจำลองวิญญาณยุทธได้ คุณสมบัติทางจิตของเขารองรับเนตรวิญญาณ และเขายังเหลือคุณสมบัติธาตุน้ำแข็งของเขาที่จะจำลองวิญญาณยุทธให้ฮั่วอี้ห่าว แต่สุดท้ายแล้ววิญญาณยุทธที่สองก็ต้องมีเทียนเหมิงเป็นตัวกลาง และต้องมีคุณสมบัติธาตุน้ำแข็งเท่านั้น เขาจึงเป็นกรณีแรก และอาจจะเป็นกรณีสุดท้ายที่จำลองวิญญาณยุทธขึ้นได้ แต่เมื่อเพิ่มวิญญาณยุทธจะใช้ตัวหนอนไหมน้ำแข็งเองก็อ่อนแอเกินไป เขาจึงต้องการพาคนรักของเขามาเป็นวิญญาณยุทธที่สองเพื่อที่จะได้อยู่กับเธอและเริ่มแผนการสร้างเทพและมีชีวิตอมตะไปด้วยกัน เทียนเหมิงเป็นหนอนไหมน้ำแข็งที่เกิดในตอนเหนือของทวีปโต้หลัว เมื่อเขาอายุได้ 30 ปี เขาซ่อนตัวจากศัตรูและบังเอิญตกลงไประหว่างรอยแยกของรอยแยกน้ำแข็ง ในรอยแยกที่เขาตกลงไปเขาได้พบกับน้ำแข็งศักดิ์สิทธิ์อายุ 10,000 ปีดังนั้นเขาจึงได้กินและนอนหลับไปเป็นระยะเวลา 10,000 ปี โดยใช้เวลาในการดูดซับพลังงานและแก่นแท้ของน้ำแข็งทั้งหมดภายในถ้ำน้ำแข็งนั้น เขาเคยเจอราชินีแมงป่องหยกน้ำแข็งและตกหลุมรักเธอตั้งแต่แรกพบ ในขณะที่เขาค้นหาทางออก เขาพบกับถ้ำน้ำแข็งศักดิ์สิทธิ์อีกจำนวนมาก เขากินและหลับไหลเป็นเวลายาวนานขึ้น เพื่อดูดซับแก่นแท้ของน้ำแข็งทั้งหมดในถ้ำ หลังจากการฝึกฝนของเขาถึงแสนปี เขาได้ค้นพบพื้นที่ที่มีแก่นแท้น้ำแข็งศักดิ์สิทธิ์เพิ่ม ซึ่งเขาไม่สามารถสำรวจได้มาก่อนเนื่องจากการฝึกฝนของเขาตอนนั้นยังอ่อนแอเกินไป และเมื่อเขาได้พบแก่นแท้น้ำแข็งเขาก็ได้ดูดซับแก่นแท้น้ำแข็งทั้งหมด หลังจากดูดซับแก่นแท้น้ำแข็งทั้งหมดในถ้ำน้ำแข็งเขาก็ออกเดินทางมาที่มหาสมุทรและกลายเป็นสัตว์วิญญาณอายุ 900,000 ปี ตรงนี้ผมขอคั่นก่อนนะครับ แก่นแท้น้ำแข็งศักดิ์สิทธิ์คือเหมือนสมบัติล้ำค่าของสัตว์ทั่วไปนะครับ สัตว์วิญญาณจะต้องการพลังชีวิตเพื่อช่วยในการฝึกฝน แต่สำหรับสัตว์วิญญาณสายน้ำแข็ง การได้น้ำแข็งศักดิ์สิทธิ์ก็เหมือนได้พลังชีวิตไปช่วยในการฝึกฝนและเสริมธาตุน้ำแข็งให้กับพวกมันด้วยเนาะ ก็เหมือนเป็นพลังชีวิตธาตุน้ำแข็งนะครับ ประมาณนั้นเนาะ เนื่องจากการฝึกฝนของเขาคือการนอนหลับ เขาไม่ค่อยมีความสามารถในการโจมตี ดังนั้นเขาจึงทำได้เพียงทำให้สัตว์วิญญาณตัวอื่นหวาดกลัวด้วยพลังจิตที่แข็งแกร่งระดับ 900,000 ปีของเขา ในด้านการต่อสู้เขาไม่สามารถเทียบกับสัตว์วิญญาณแสนปีได้เลย เขาเดินทางไปยังทางใต้ของทวีปโต้หลัว โดยลอยไปทางทะเลและถูกจับโดยสัตว์วิญญาณอายุแสนปีในป่าใหญ่ซิงโต พลังที่ยิ่งใหญ่ของเขาดึงดูดสัตว์วิญญาณที่แข็งแกร่งตัวอื่นๆ ทั้งหมดภายในป่าใหญ่ซิงโต ดังนั้นจึงมั่นใจได้ว่าจะมีการต่อสู้เพื่อแย่งชิงตัวเขา เขาเริ่มวางแผนที่จะหลบหนีในช่วงเวลาที่โกลาหลที่สัตว์วิญญาณที่แข็งแกร่งเหล่านั้น เริ่มต่อสู้เพื่อแย่งชิงตัวเขาแต่หลังจากที่สัตว์วิญญาณที่แข็งแกร่งเหล่านั้นต่อสู้กันได้ไม่นาน สัตว์วิญญาณเหล่านั้นเริ่มหยุดการต่อสู้และเริ่มเจรจาแบ่งผลประโยชน์ที่จะดูดซับพลังชีวิตจากตัวเขา หลังจากนั้นเขาก็โดนสัตว์วิญญาณเหล่านั้นดูดซับพลังชีวิตนับล้านปีของเขามาเรื่อยๆ ดังนั้นเขาจึงเริ่มวางแผนที่จะเป็นวงแหวนวิญญาณของมนุษย์ เขาเคยได้ทดลองกับระดับราชทินานามพรหมยุทธ์แต่พลังของเขาทำลายคนคนนั้น ร่างของคนคนนั้นระเบิดกลายเป็นจุน เขาพบว่าสิ่งที่เขาต้องการคือมนุษย์ที่มีคุณลักษณะทางจิตวิญญาณ และเขาจำเป็นต้องควบคุมพลังของเขาเอง หลายปีผ่านไปโดยไม่ประสบความสำเร็จในการหามนุษย์ที่มีความสามารถด้านจิตวิญญาณ หนอนไหมน้ำแข็งกลายเป็นสัตว์วิญญาณล้านปี ดังนั้นเขาจึงสามารถหลุดพ้นจากสัตว์วิญญาณในป่าใหญ่สิงโตได้ และปกปิดรัศมีที่ดึงดูดพวกมันได้อย่างมิดชิดเนื่องจากเขาบรรลุล้านปีแล้ว ช่วงชีวิตสุดท้ายของเขาเขาถูกดูดพลังชีวิตไปเกือบทั้งหมด และเขามีชีวิตอยู่ต่อได้อีกเพียงไม่กี่ปี ถ้าจำไม่ผิดประมาณ 3-5 ปีเนาะ เขาได้พบกับฮั่วอี้ห่าวที่มีเนตรวิญญาณซึ่งเป็นวิญญาณยุทธสายจิตวิญญาณระดับต้นๆของทวีป เขาตัดสินใจบูชายัญและเริ่มแผนการสร้างเทพเทียนเหมิงถึงจะไม่มีความสามารถในการโจมตี แต่ด้านความรู้และทักษะการช่วยเหลือนั้น เขาทำได้ดีมาก ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับข้อมูลเกี่ยวกับหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเหมิงที่ผมรวบรวมมา ถ้ามีข้อมูลตกหล่นหรือผิดพลาดประการใดต้องขออภัยเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ